ต้นฉบับคลิปจาก Brunch Brother Production ให้เสียงภาคไทยโดยคุณโดครับผม
อาจจะเฮ้ยไม่จริงใช่ไหม
ไม่จริงนะ
อย่าเอ
โอ้ย
โอ้ยระบมตูดโอ้ยเอ้ยเอาจริงก็ไม่เจ็บนี่หว่าอ้าวแล้วคองมันอยู่ไหนเนี่ยคอง
ไอ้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 ตูดมันเหม็น
เอาก็ว่าอยู่ทำไมกูไม่เจ็บ
ตูดแม่งโคตรเหม็นแหละ
แล้วที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยเออเหอแม่งกว้างขวางสุดลูกหูลูกตาดูท่าพวกเราตอนนี้น่าจะหลุดออกจากจักรวาล MonsterVerse เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะแล้วจะกลับเข้าไปยังไงล่ะทีนี้เนี่ย
เออกูถามจริงนะตอนมึงขี้มึงเคยล้างตูดมาไว้เหม็นชิบหาย
เลิกกังวลเรื่องกูตูดเหม็นแล้วหาทางกลับบ้านก่อนมึงดูสินะ
นี่มันชะดอที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
แล้วจะลงไหมกูก็อยู่กับมึงเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวดิแกรู้เหรอว่าทางออกอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เว้ย
โอ้ยยังปวดหัวจากตอนโดนแม่งทับอยู่เลยเฮ้ยรอก่อนดิก็อดซิลล่า
อาจจะอาจจะเอ้ยโอ้ยแม่งไอ้หนักพงชิบหายไม่น่ากินเยอะเลยอุ้ยไอ้ก้อนนี่มันจักรวาลอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
งั้นเดี๋ยวแยกกันสำรวจนะแกไปซ้ายฉันไปขวานะคอง
ได้เลยก็อดซิลล่าอืมนี่แหละว่าหนังของเรามันชื่อว่า Monster World ซัดกันแรงไปหน่อยหนังพังเลย
ฮะเฮ้ยคองมาดูนี่ดิ
ฮะเรียกมามีอะไรก็อดซิลล่า
มึงดูนี่ดิ
น่ะนี่มันโต๊ะไม่มีเก้าอี้
ถุยไม่ใช่เรื่องนั้นเว้ยกูให้มึงมาช่วยดูไม่ได้ให้มึงมาตกใจโต๊ะกับเก้าอี้
แกว่ามันดูแปลกๆไหมตรงไหนอะ
ก็นี่ไงไอ้ลิงโง่เนี่ยโทรศัพท์รุ่นดาวเทียมเนี่ยใครก็ใช้กันเดี๋ยวนี้ก็ใช้สมาร์ทโฟนกันหมดแล้วเว้ย
เฮ้ยโทรศัพท์รุ่นดาวเทียมเหรอขอลองเล่นหน่อยดิจะบ้าแล้วกูเจอก่อนนี่เป็นของกูไม่ให้ยืมเล่นนิดเดียวจะเป็นไรเล่าเอามานี่เอามาเฮ้ยไอ้ยา
ไม่ให้ก็บอกไม่ให้ไงไอ้ไอ้ยา
งานข้าวแล้วไงอันนี้ของมึงกูคืนไปแล้วครับไม่รู้ไม่ชี้กูไม่เกี่ยวอะไรทั้งนั้นเอ๊ะทำไมกูวิ่งไม่ไปข้างหน้าเอ้ยกูกำลังโดนโดดดิไม่
อ้าวโยนขี้ให้กูเฉย ใจ ปล่อยหางกูนะ
ไม่กูจะลากมึงไปกับกู
ที่แม่งนี่
เรียบร้อยไอ้ลิงใหญ่ ใจ โอ้ยที่นี่ที่ไหนโอ้ยหัวกูอีกแล้ว
ใหญ่
ทำไมต้องหัวกูตลอด
โอ้ยที่นี่ที่ไหนอีกวันนี้อะฮะ ได้แค่นี้แล้วทำห้าวเดี๋ยวมึงเจอกู ฮะให้มันโล่แถวนี้ใครใหญ่อะนั่นมันเจอแล้วอุปกรณ์ข้ามมิติจะได้กลับบ้านสักทีแล้วนี่คองมันอยู่ไหนวะเนี่ยฮัลโหลคองอยู่ไหนทุบหัวกูครั้งแรกยังพอทนแต่ครั้งที่สองนี่กูเดี๋ยวก่อนสิไอ้ลิงเหี้ยไอ้ไอ้ยา
ไม่ทนแล้วมึง ไอ้ยา